ครับสวัสดีครับร้านเรืองชัยมอเตอร์ครับพบกันอีกครั้งนะครับกับเซลปิยะครับ ครับวันนี้นะครับสำหรับเซลปิยะครับมี รถมาโชว์นะครับวันนี้นะครับออกบูธที่อำเภอชื่นชมนะครับจังหวัดมหาสารคามนะครับมี3รุ่นด้วยกันที่เอารถมาโชว์วันนี้นะครับมาดูกันครับว่าทางเซลปิยะ เอารุ่นไหนมาโชว์บ้างสำหรับลูกค้า นะครับผม ครับมาดูที่ตัวแรกเลยนะครับเป็นตัวยอดนิยมณตอนนี้นะครับของ New Holland ที่ขายดีที่สุดนะครับเป็นรุ่น TT 3.50 พัดคันนี้นะครับ TT 3.50 พัดนะครับขนาด50แรงม้าเต็ม ครับส่วนราคานะครับตอนนี้ราคาของรุ่น TT 3.50 พัดนะครับ ตกอยู่ที่ราคา 788,000 บาทนะครับลูกค้า 788,000 บาทนะครับได้อะไรบ้างนะครับวันนี้เซลปิยะก็จะมาบอกสำหรับโปรโมชั่น ให้นะครับ ตอนนี้เราซื้อแค่ตัวรถนะครับ 788,000 บาทนะครับเราก็จะมีของแถมให้อุปกรณ์3ชิ้นนะครับเป็นไม้มีดดันหน้านะครับแล้วก็ผานพวนโรตารี่นะครับ หรือลูกค้าจะเปลี่ยนมูลค่า ของ ตัวอุปกรณ์มาเป็นเงินช่วยดาวทางร้านก็ยินดีให้นะครับสำหรับลูกค้าที่ใช้เงินน้อยนะครับผมตอนนี้ สำหรับลูกค้าที่ใช้เงินน้อย บวกกับนะครับเรามีชุดของแต่งสวยๆให้กับลูกค้านะครับก็จะเป็น กระจังหน้านะครับกาดข้างนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟสปอตไลท์ด้านหน้านะครับแล้วก็สปอตไลท์ด้านบนนะครับบวกกับ ตัวชุดโครงหลังคานะครับ โครงหลังคานะครับใส่กระจกให้6ใบนะครับพร้อมกับตัวมิชลินแต่งแบบวัยรุ่นเท่ๆไปเลยนะครับช่วงนี้ หรือว่าลูกค้าจะให้ทำสีล้อนะครับไม่ว่าจะเป็นสีล้อไหนนะครับทางร้านก็ทำให้ฟรีนะครับผม น็อตล้อก็ฟรีนะครับตอนนี้ครับราคา 788,000 บาทนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับผม ก็ เข้ามาดูรถได้ที่โชว์รูมนะครับร้านเรืองชัยมอเตอร์นะครับผม ครับมาดูตัวที่2ครับที่นำมาโชว์วันนี้ครับเป็น นิวฮอลแลนด์รุ่น TT 4.65 นะครับ นิวฮอลแลนด์รุ่น TT 4.65 นะครับขนาด65แรงม้าคันนี้นะครับ ตอนนี้นะครับราคานะครับก็อยู่ 129,000 บาทนะครับสำหรับ65แรงม้าคันนี้นะครับ 129,000 บาทนะครับ โปรโมชั่น นะครับสำหรับโปรโมชั่น ตอนนี้ก็ ซื้อแค่ตัวรถนะครับแถมฟรีเป็นอุปกรณ์2ชิ้นนะครับแถมใบมีดด้านหน้าผานพวนนะครับผม หรือว่าจะเปลี่ยนมาเป็น ตีมูลค่านะครับของ ตัวใบมีดผานพวนนะครับมาเป็นเงินช่วยดาวได้นะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการใช้เงินน้อยเหมือนกันกับรุ่น TT 3.50 นะครับ ครับขยับขึ้นมาอีกรุ่นหนึ่งนะครับใหญ่ขึ้นมาอีกหนึ่งรุ่นนะครับ สำหรับลูกค้าที่ ต้องการรถ นิวฮอลแลนด์นะครับรุ่น TT 4.90 พัดคันนี้นะครับ ตัวนี้นะครับขนาด 90 แรงม้าเต็มนะครับ TT 4.90 นะครับ 90 แรงม้าเต็มนะครับตัวนี้ก็จะพิเศษกว่าเพื่อนเรื่องระบบเกียร์นะครับ ส่วนราคานะครับราคาตัวนี้นะครับ ตกอยู่ที่ 1,607,000 บาทนะครับ 1,607,000 บาท สำหรับ รถรุ่น 90 แรงม้าคันนี้ นะครับตัวใหญ่นะครับ ส่วนโปรโมชั่นครับตอนนี้ครับเรามีโปรโมชั่นนะครับส่วนลดพิเศษนะครับให้กับลูกค้าสูงสุดถึง 150,000 พร้อมกับ บัตรเติมน้ำมันนะครับลูกค้าครับ ฟังไม่ผิดครับตัวนี้นะครับ ให้ส่วนลดสูงสุดนะครับ 150,000 บาทนะครับพร้อมบัตรเติมน้ำมันนะครับ ทั้ง3รุ่นนี้นะครับก็คือ คร่าวๆเลย มีส่วนลดพิเศษให้กับทุกรุ่นแล้วก็มีบัตรเติมน้ำมันให้กับทุกรุ่นนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการออกรถไถนิวฮอลแลนด์ จริงๆนะครับหรือว่าจะโทรสอบถามก่อนได้ นะครับผม นี่ครับมีแต่คัน สวยๆนะครับไม่ว่า ตอนนี้ก็คือเราเอามาโชว์นะครับที่บ้านลูกค้าเก่านะครับ ตอนนี้ลูกค้าก็ออกมา2คันแล้วครับสำหรับลูกค้า ของ ทางร้านเรืองชัยมอเตอร์นะครับเป็นตัว TT 3.50 พัดกับตัว TT 4.75 นะครับลูกค้าก็ ยินดีให้กับทางร้านที่นำรถมาโชว์ที่หน้าบ้านนะครับ ครับก็ ขอฝากไว้อีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับลูกค้าที่ ต้องการออกรถไถ นิวฮอลแลนด์นะครับกับทางร้าน เรืองชัยมอเตอร์หรือว่าต้องการจะพูดคุยนะครับกับเซลปิยะนะครับผม ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้กับเซลปิยะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็โปรโมท รถไถนิวฮอลแลนด์ให้กับ เกษตรกรทุกท่านนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับที่ไว้วางใจนะครับสำหรับ วันนี้นะครับก็ขอฝากเบอร์ไว้ก็แล้วกันครับ091ครับ065 9271ครับ091ครับ065 9271ครับเซลปิยะร้านเรืองชัยมอเตอร์สวัสดีครับ